สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เวลานี้สงครามรัสเซียยูเครนนั้นดำเนินล่วงเลยมาเข้าสู่ปีที่สามนะครับสิ่งที่ยูเครนนั้นกำลังเผชิญก็คือความไม่แน่นอนสาเหตุหนึ่งมาจากการที่พวกเขาขาดแคลนอาวุธยุทโธปกรณ์และกระสุนปืนนะครับที่สหรัฐอเมริกานั้นยังไม่สามารถจัดหาจัดส่งให้กับทางด้านยูเครนได้ในเวลานี้นอกจากนั้นชาติพันธมิตรในยุโรปเองก็ยังไม่สามารถที่จะจัดหาอาวุธมาทดแทนความต้องการที่ขาดหายไปจากสหรัฐอเมริกาตอนนี้ทำให้ยูเครนนั้นสุ่มเสี่ยงที่จะเสียพื้นที่เพิ่มเติมให้แก่รัสเซียมากขึ้นในอนาคตนะครับล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาสามารถยึดหมู่บ้านลาสตอสคือนีของยูเครนได้เพิ่มเติมโดยกระทรวงกลาโหมของรัสเซียได้ออกแถลงการมีการเผยแพร่ภาพทหารรัสเซียขณะที่กำลังเข้ายึดหมู่บ้านลาสตอสคือนีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในแคว้นโดเนตทางตะวันออกของยูเครนซึ่งที่นี่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักจากเมืองอาฟดิฟกาที่ยูเครนนั้นเพิ่งเสียให้แก่รัสเซียไปเมื่อช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจากภาพนั้นจะเห็นว่าทหารของกองทัพรัสเซียได้ปักธงชาติท่ามกลางหมู่บ้านที่กลายเป็นซากปรักหักพังเพื่อแสดงว่าสามารถเข้าครอบครองที่นี่ได้เป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ดีผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าเวลานี้ไม่สามารถตรวจสอบยืนยันสถานที่และวันเวลาที่ถ่ายคลิปวิดีโอได้รวมถึงไม่สามารถยืนยันข้อมูลจากฝ่ายรัสเซียได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีคำกล่าวของรัสเซียก็เป็นจริงนี่หมายความว่ายูเครนนั้นกำลังค่อยๆเสียพื้นที่ให้แก่รัสเซียเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เสียเมืองอัฟดิฟกาเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ให้แก่รัสเซียเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาขณะที่ฝ่ายกองทัพยูเครนตัดสินใจถอนกำลังทหารออกจากอัฟดิฟกาเพื่อหลีกเลี่ยงการปิดล้อมและถอยกลับไปตั้งรับบริเวณแนวรบที่พร้อมกว่าอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นกองทัพยูเครนประกาศถอนทหารออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่องหมู่บ้านลาสตอสคือนี่คืออีกหนึ่งในนั้นทางด้านดมิโตรลิโควีโฆษกของกองทัพยูเครนระบุว่าการถอนทหารเป็นไปเพื่อจัดกระบวนการตั้งรับป้องกันตามแนวตั้งรับใหม่รวมถึงป้องกันไม่ให้รัสเซียรุกคืบไปทางตะวันตกเข้ามาในพื้นที่ยูเครนได้อีก อีกสองแห่งที่กองทัพยูเครนได้ถอนทหารออกมาแล้วตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือสเตโปเวียและซีเวเนียซึ่งอยู่ใกล้ๆกับเมืองอัฟดิฟกาเช่นกันทั้งนี้หลายฝ่ายประเมินว่าหมู่บ้านเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์แต่อย่างใดในขณะที่ทางด้านพลเรือเอกโทนี่ราคาคินส์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอังกฤษได้ออกมาประเมินว่ายูเครนน่าจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่รัสเซียยึดพื้นที่ต่างๆต่อไปได้เรื่อยๆอีกสักระยะหนึ่งจนกว่าจะได้รับกระสุนและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เพียงพอจากชาติพันธมิตรขณะที่เป้าหมายต่อไปของรัสเซียหลายฝ่ายคาดว่าจะเป็นเมืองเซลิดอฟที่ห่างจากอัฟดิฟกาประมาณ สามสิบ กิโลเมตรส่วนอีกเมืองก็คือชาริฟยาซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลทางด้านเฮอร์ซีสกูเรสผู้อำนวยการของบริษัท Defense Express ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในยูเครนวิเคราะห์ต่อผู้สื่อข่าวว่ากองทัพรัสเซียมีแนวโน้มที่จะให้ทหารประจำการอยู่ที่เมืองบักมุดราว แปดหมื่น นายพยายามบุกโจมตีชาริฟยาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีสัญญาณว่าการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้นที่นั่นโดยมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานให้เห็นกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมาจากตัวเมืองซึ่งมีสาเหตุจากการระเบิดอย่างรุนแรงนอกจากนี้เมืองที่มีที่ตั้งอยู่ในแคว้นเดียวกันบริเวณแนวรบใกล้กันนั้นก็ตกอยู่ภายใต้การโจมตีทางอากาศของรัสเซียอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันในขณะที่ล่าสุดนั้นเมืองโพครอฟในแคว้นโดเนตทางภาคตะวันออกของยูเครนโดยหน่วยงานตำรวจของภูมิภาคโดเนตระบุว่ารัสเซียได้ยิงขีปนาวุธเข้ามาโจมตีทั้งหมดสี่ลูกโดยมีสองลูกที่ตกใส่มหาวิทยาลัยเทคนิคแห่งชาติโดเนตจนเสียหายหนักส่วนอีกสองลูกตกใส่บริเวณของโรงเรียนในพื้นที่ สาเหตุส่วนหนึ่งที่ยูเครนเริ่มเสียเปรียบเป็นเพราะขาดแคลนกระสุนและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ชาติพันธมิตรรายสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกายังคงล่าช้าในการส่งมอบขณะที่ชาติยุโรปที่แสดงการสนับสนุนทางการเมืองอย่างเหนียวแน่นยังไม่สามารถยกระดับการผลิตและส่งมอบอาวุธให้ทัดเทียมสหรัฐที่ทำให้ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเดินสายระดมการสนับสนุนจากชาติพันธมิตรอย่างต่อเนื่องนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ